ได้คอมใหม่มาแล้วอ่ะ เผาคอมเก่าเล่นดีกว่าอ่ะ โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในห้องกังๆของผมเองนะครับ ผมอย่าถือสาพวกคราบเลือดอะไรข้างหลังนะครับ พอดีแบบว่าเจ้าของบ้านเก่านะครับ ผมแม่งขายแพงนะครับผมผมเลยแบบหงุดหงิดด่าปืนยิงแม่งเลยนะครับผมแบบคราบเลือดยังติดอยู่เลยนะครับผมทุกวันนี้นะครับหยอกนะครับผมเป็นคราบที่อะไรกูไม่รู้นะครับ ก็ขออภัยนะครับผมถ้าวิวด้านหลังผมแบบไม่ได้สวยเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นอะก็ใช่เลยผมไม่ได้รวยนี่ใช่ไหม โอ้โห หน้าสดนี่กูรับไม่ได้เลยว่ะไอ้เหี้ย สิวเสวนี่เต็มไปหมดนะครับผมกล้อง iPhone มันจะชัดไปไหนกูถามจริงๆเหอะ ซึ่งวันนี้นะครับผมผมได้สปอนเซอร์นะครับผมจากร้าน ihavecpu นะครับผมหรือว่าร้านประกอบคอมพิวเตอร์นะครับผมที่ดีที่สุดในประเทศนะครับผมตอนนี้เนาะก็อืม <coughs> มันไม่ได้อวยนะเนี่ย ซึ่งผมก็สั่งคอมประกอบไปนะครับผมราคารวมก็ประมาณ แปดหมื่น นะครับผมแต่ผมแบบเป็นยูทูบเบอร์แบบคนดังไงอะไรเงี้ยอินฟลูเอนเซอร์อ่ะเขาก็เลยลดให้ผมนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนิดหน่อยเองนะครับไม่ต้องไม่ต้องอิจฉากันนะเด็กๆไม่ต้องอิจฉากันนะครับผมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมของคนหล่อนะครับผมคนดังนะครับผมคือผมขอบคุณอ่าชาติที่แล้วนะครับผมที่ทำบุญมานะครับผมคือค่อนข้างเกิดมาหน้าตาดีอะไรอย่างนี้นะครับผมสาวๆก็เลยติดตามเยอะนะครับผมขอบคุณสาวๆแปดแสนกว่าคนนะครับที่ติดตามอยู่ตอนนี้เนาะมานะครับผมเดี๋ยวผมมาดูคอมกันเลยดีกว่าแบบแพ็คมาอย่างดีอะนะครับผมแบบดูดิแบบหนาตับอะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าโอ้ยกูต้องหากรรไกรอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
A few minutes later.
แชวบมาแล้วจ้านะครับผมนี่ก็เป็นกรรไกรนะครับผมจากวากันดาเป็นไวเบเนียมแท้นะดูนะ นี่นะครับผมเอ้ยอันนี้เป็นคราบเลือดผมฆ่าคนมานะไม่ใช่สนิมนะครับผมบ้านกูก็ไม่ได้จนจนแบบต้องใช้กรรไกรขึ้นสนิมนะ ดูนะครับผมผมจะแกะเลยนะคนดูเห็นไหมเนี่ยผมขยับให้แป๊บนึง แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจไอ้ยันตรงข้างหลังกูนะครับผมอันนี้เป็นอ่ากันผีเจ้าของบ้านเก่าเนาะมาเดี๋ยวผมเริ่มแกะเลยนะครับผมขอแบบขูดตรงนี้เลย ฟินมากอ๋อเฮียไม่เข้าโอ้โหเอาใหม่ เฮ้ยแม่งแพ็คมาดีจริงไอ้เฮีย มันเหนียวมากเลยอ่ะทำมาจากอะไรวะเนี่ย อุ๊ชได้แล้วครับผมขออนุญาตแกะเฮ้ยลืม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 ให้ดูสเปคคอม นี่นะครับผมก็จะเป็นสเปคคอมของผมนะครับผมผมเพิ่งตัดออกมาเมื่อกี้เลยนะก็สเปคประมาณนี้เลยนะผม นี่นะครับผมก็จะเป็นสเปคคอมนะครับผมของผมนะครับผมอันนี้อ่านออกไหมนะผมเพิ่งแกะออกมาแบบนี้เลยนะโอ้ยทำไมรู้กูดูรีวิวแบบให้เขาแบบโง่ๆจังวะเออนะครับผมนี่นะรีวิวแบบสไตล์บ้านๆนะครับผมเรียวๆเลยนะครับ ซี พี ยู นะครับผม เอ เอ็ม ดี Ryzen เซเว่น ไฟว์ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผมแปด แปดเขาเรียกว่าอะไรนะแปดขวดฮะแปด core สิบหก thread นะครับผมนี่เป็นไงศึกษาข้อมูลก่อนมารีวิวแล้วนะครับแล้วก็เมนบอร์ดนะครับผมเป็นของ เฮียอะไรวะเนี่ย N Z N Z N ไม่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 ใช่ Z N Z X T B ห้าห้าศูนย์ N เจ็ด White นะครับผมโอ้อันนี้สีขาวเลยนะครับเนี่ยใช่แปลว่า white แปลว่าสีขาวใช่ไหมเออน่าจะใช่เลยนะครับผมแรมสามสิบสองโอ้โหไอ้เหี้ยเปิดได้แบบยี่สิบโปรแกรมอ่ะ Photoshop ยี่สิบหน้า การ์ดจอนะครับผม <coughs> เป็นซีรีส์ใหม่นะครับสามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับผมแปดกิกนะครับผม Ti ด้วยนะไม่ใช่หกสิบธรรมดานะครับผม Ti นะครับผมแล้วต่อมาก็เป็น เอส เอส ดี นะครับผมหนึ่งเทราไบต์นะครับผมหรือว่า หนึ่งพัน กิกนะครับเปิดแบบวิเดียวนะครับผมแล้วก็ power supply เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมของ Antec อ่าอ่านว่าเฮียอะไรช่างมันมาเถอะนะครับผมแล้วก็เคสนะครับผม เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Flow White นะครับผมอ๋อน่าจะเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับผม Cooling นะครับผมหรือว่าชุดน้ำนะครับผม เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Kraken เฮ้ยอันนี้มันคือแบรนด์อะไร เอ็น แซด เอ็กซ์ ที นี่หรือกูบ้านนอกจัดเลยกูไม่รู้จักนี่ Kraken เอ็กซ์ หกสาม อาร์ จี บี White อุ้ยสีขาวอีกแล้วอ่ะโอ้โห ถ้าเป็นผู้หญิงนี่กูรักตายเลยนะเนี่ยคอมเนี่ยมาครับผมเดี๋ยวผมเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับผมมือนี่แหละ โอ้ยแกะเสร็จละเดี๋ยววางนี่ก่อนนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นคอมนะนี่นะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับผมที่อยู่ภายในเครื่องนะ นี่แหละ การ์ดจอก่อนเลยครับผมสีขาวเชี่ยสวยมาก นี่เป็นแค่กล่องนะครับผมอันนี้เขาประกอบมาให้ผมแล้วนะครับอันนี้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับผมแรงมากนะครับผมตัวนี้แรงกว่า สองพัน ซีรีส์ที่ผมใช้อยู่อีกนะผมใช้ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่นะครับผมตัวปัจจุบันนี่นะครับผมเมนบอร์ด ติดเหี้ยอะไรเนี่ย เออ นี่ครับผม สีม่วงนะครับผมไม่เท่มากเลยอะสีม่วงอะไรมาผมมาถึงกล่องนะสีม่วงเมนบอร์ดมาสีขาวนะครับผมเดี๋ยว ด่ากูตาบอดสีอีก นี่ครับผม power supply นะครับผม นี่เป็นแปดสิบพัทด้วยนะครับผมคือดีนะครับผมไม่รู้ว่ามันดียังไงแต่เอาเป็นว่ามันดีแล้วกัน นี่ครับผมต่อมาเป็นชุดน้ำนะครับผมนี่เอ้าสรุปมันสีดำเนี่ยมันสีขาวอะไรวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้วกล่องน่าจะสีดำแต่ข้างในน่าจะสีขาวสักสักอย่างนี่แหละอะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับผมอันนี้กูต้องรีวิวด้วยไหมเนี่ย เป็นไงโคตรหล่อโคตรเท่นะครับผมอืมคนหน้าตาดีก็จะได้อะไรดีๆแบบนี้นะครับรวมทั้งหมดนะครับผมก็ประมาณ แปดหมื่น เนาะอืมไม่ต้องอิจฉากันนะครับผมโอ้ยแล้วก็ต่อมานะครับผมก็เป็นคอมนะครับเขาประกอบมาให้เลยนะเว้ยไม่ต้องมานั่งประกอบเองถ้าประกอบเองกูว่าพังนะครับ เออ พี่กูเสียวโดนเคสมากเลยว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโคตรเฟี้ยวโคตรเท่อะโอ้ยได้ละวิอันนี้มีอะไรมาบ้างเนี่ยอ๋อคืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับผมเป็นอะไรสักอย่างนึงอ่านก่อนอ๋อเอาไว้ต่อเน็ตนะครับผมอันนี้ แล้วก็นี่นะครับผมอุ้ยอะไรเนี่ย ผ้าเช็ดคอมมาครับเนี่ยพี่เปาอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะอ๋อเสื้อนะครับผมไซส์ M ด้วย เล็กอ่ะมันใส่ไม่ได้อ่ะ ไหนดูนี่โอ้ ตัวมันเล็กไปพี่พี่เห็นผมตัวเล็กขนาดนั้นเลยเหรอดูดิ มันก็ใส่ได้แต่มันคับแหละขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับนี่ข้างหลังก็สลักนะครับผม ดับเบิลยู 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 ihavecpu นะครับข้างหน้าก็เป็นโลโก้ร้านเลยเท่ๆนะครับผม ก็แบบว่าใส่แอคได้นะครับผมสำหรับใครที่แบบซื้อคอมมาแพงอะไรอย่างนี้เนาะอืม มาครับผมผมเอามาวางไว้บนโต๊ะละเคสสีขาวสวยมาก โอ้ โหดูดิไอ้เหี้ย โคตรสวยกลิ่นหอม กลิ่นอะไรที่มันเป็นของใหม่เนี่ยมันก็หอมจริงๆ นี่ครับผมผมอุ้มให้ดูชัดๆเลยนะเป็นไงสวยไหมอันนี้มันเหมือนจะต้องแกะพลาสติกตรงฝาเคสออกด้วยไหนลองกดเปิดดูสิ มันคงติดให้มึงอยู่หรอกนะครับผมกูไม่ได้ต่อสายอะไรเลยนะกูจะเปิดซะแล้วโอ้โหคนดูดูดิขอบแพ็คมาอย่างดีอ่ะดูโอ้โห ชีด แพ็คมาโคตรดีอันนี้ขอชมเลย ชีด โอ้โห อุ้ยตกใจเชี่ยโคตรสวยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ดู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 เป็นไงนี่นะครับผมอันนี้เป็นชุดน้ำนะครับผมที่เป็นสายเนี่ยนะครับผม แล้วก็มีพัดลมหมุนติ้วๆด้วยนะแล้วก็ไอ้แท่งเหล็กนี้นะครับผมก็เป็นโอ้โหกูเรียกซะเหี้ยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดจอนะครับผมอันนี้เป็นแรมอ่าอันนี้ชุดน้ำชุดน้ำก็คือจะเย็นกว่าพัดลมนะครับผมคอมเก่าผมไม่มีชุดน้ำนะมันก็เลยร้อนนะครับผมอันนี้คือเย็นแน่นอนนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต่อสายกันเลยดีกว่าขนาดไม่เปิดยังสวยขนาดนี้เลยโอ้ถ้าเปิดนะมึงเอ้ย งามแต๊ะ
One hour later.
มาครับผมวินาทีประวัติศาสตร์กดเปิดเลยละกันว้าวไอ้เหี้ยโคตรสวย ขอบคุณพี่เปามากนะครับผมโอ้โห มึงดูอ่ะ ไอ้เหี้ย เชี่ย เชี่ย สวยมากโอ้โห ดีใจจริงนะเนี่ยหน้าเหมือนไม่ดีใจแต่ดีใจนะครับผมเย็นมาก นะครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าด้วย ดู อ้าวทำไมมันปิดอ่ะอ๋อมาละ เป็นไงเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะ
We did it bitch bitch บอกไว้ก่อน bitch I'm a rich rich เธอก็รู้ว่ากูมาทำงานในสตู so fucking dirty bitch ไม่ต้องโทรตาม bitch smoke กันแต่ bitch คนอื่นเป็นผู้ตาม I'm a rich I'm a rich in the game I'm the bitch.
ก็ขอขอบคุณ ihavecpu หรือว่าพี่เปามากนะครับผมที่เอ็นดูผมนะครับผมลดให้ผมนะครับสำหรับคอมเครื่องนี้นะครับผมผมจะใช้ประโยชน์อย่างมากเลยนะครับผมผมจะเอาไปดูหนังโป๊ เล่นเกมนะครับผม ทำงานตัดคลิปให้คนดูดูนะครับขอบคุณพี่เปามากๆครับดู โคตรเท่นะครับผมใครอยากได้คอมนะต้องไปสั่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผม contact ต่างๆนะครับผมไว้ให้ใต้คลิปนะครับโอเคป้าเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นเกมก่อนแล้วกันนะครับผมอยากเล่นมากเลยครับพวก Minecraft อะไรเงี้ยโอ้ซื้อคอมแพงๆมาเล่น Minecraft เจริญ
อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดนาวชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have ออกแบบตามใจ
ไหนๆอ่ะกูก็ได้คอมใหม่มาละเดี๋ยวกูเผาแม่งเลยแล้วกันคอมเก่าอ่ะไม่ได้ใช้ละ
รับสายลูกค้าอย่างเร็ว หรือว่าจะตอบออนไลน์ ตอนนี้พวกกู on air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใด ตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจอง ซื้อร้านนี้มึงมึงได้จับทองมีเงินหลักพันมึงก็ได้จับของมึงมาแลบจากปากมึงต้องสละผ่านบ้อง หลังวางสายมึงเตรียมเลยผ่านกล้อง I have ครบรถเรื่องคอมพบพี่
ไม่ว่างนักเลยยังไง
เดินสายทั่วไทยพวกกูไปทุกที่ ต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดนาวชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U.